สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับช่วงเช้าของวันที่ห้าครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อ่ามื้อนี้นะครับทางช่องเฮา อ่าถือว่าได้รับข่าวดีนะครับ เพราะว่าทางแอดวิไลครับติดต่อไปหาเฮียตั้มนะครับ อ่าได้แนวทางมาแล้วนะครับ อ่าด่วนจีกันเลยครับงวดนี้นะครับมื้อนี้เพิ่งเป็นวันที่ห้าเอง ตามปกตินะครับเฮียตั้มสิมาอ่าช่วงใกล้โค้งสุดท้ายนะครับ อ่าเฮียตั้มมากันเลยครับมื้อนี้เสาร์ของวันที่ห้านะครับ ไอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับมักชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ที่สำคัญ เอฟ ซี ใหม่นะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่าสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับเรื่องกระดิ่งเป็นเรื่องสำคัญครับอ่าเพราะว่าทางช่องอัปเดต คลิปใหม่ๆลงครับแนวทางจากสำนักต่างๆ อ่า เอฟ ซี สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับครับมื้อนี้ทางแอดวิไลครับออกมาบ้านสวนนะครับ แล้วก็ได้ติดต่อเฮียตั้มเฮียตั้มก็ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่างวดที่ผ่านมานะครับ อ่าสำหรับเฮียตั้มนะครับ แนวทางของเฮียตั้มเป็นบนล่างอยู่แล้วนะครับ อ่าเป็นบนล่างอยู่แล้ว เอฟ ซี ก็คือสิรู้กันดี อ่าครับนี่ครับหลักฐานเก่านะครับเอามาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน นี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับเฮียตั้มนะครับ อ่าวิ่งบนล่างครับหนึ่งกับแปดนะครับ อ่าเลขวิ่งของเพิ่นเด่นไปที่หนึ่งนะครับและการแนวทางนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมานะครับ อ่านี่แนวทางครับ แนวทางของเฮียตั้มนะครับสิบ่หลายชุดนะครับ เอฟ ซี ก็น่าติดตามกันนะครับก็น่าติดตามกันมื้อนี้นะครับเฮาได้แนวทางมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยเพราะว่ายังเป็นวันที่ห้าอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดี กับ เอฟ ซี ทางช่องกันเราค่อยกันนะครับ ว่า สิบหกธันวาคมนี้นะครับเฮียตั้มสิได้ตัวใดอ่ะมาฝากมาตอนกัน อ่ะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเฮียตั้มน้ำกันนะครับ สิบหกธันวาคมนะครับสิได้ตัวใดมาฝากมาตอนตัวเลขสิถูกอกโดนใจ เอฟ ซี ทางช่องบอนะครับสำหรับเฮียตั้มนะครับ อ่ะครับเฮามาเบิ่งน้ำกันสดๆกันเลยนะครับทายถ้ำกันสดๆนะครับที่สวนยางนะครับ เฮียตั้มนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่จังแคปหน้าจอเด้อครับตอนนี้ให้แอดวินไล่เขียนก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยว สิให้แคปหน้าจอนะครับเฮียตั้มสิบหกครับ สิบหกธันวาคมนะครับ เอฟ ซี ถือว่า เขาได้เร็วกว่าทุกงวดนะครับ เอฟ ซี ครับถือว่าได้เร็วกว่าทุกงวดนะครับตามปกตินะครับเฮียตั้มสิมาช่วง เอ่อ ใกล้โค้งสุดท้ายนะครับก็ถือว่า เขาโชคดีกันไปครับนี่ครับต้องได้มาหลอกใหม่นะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเขียน งวดนี้นะครับเป็นงวดที่สิบสี่แล้วเด้อครับ เอฟ ซี สำหรับเฮียตั้มนะครับวิ่ง ครับวิ่ง แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ เอฟ ซี วิ่งสี่กับเก้านะครับสี่กับเก้า อ่า วิ่งสี่กับเก้านะครับ อ่าเดี๋ยวให้ทางแอดวิไลเขียนก่อนนะครับใจเย็นเด้อครับ เตรียมแคปหน้าจอวิ่งสี่กับเก้า ครับ อ่าเดี๋ยวเขียน บล บนล่างนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี สิสับสน แต่ว่าแนวทางตัวเลขของเฮียตั้มก็เป็นบนล่างอยู่แต่ใดนะครับ เอฟ ซี เป็นบนล่าง นะครับอ่าวิ่งสี่กับเก้าครับ อ่ามาเบิ่งชุดประกบคู่ของเพิ่น หกสี่ครับ ชุดแรก สี่หนึ่ง สี่สองครับ หกเก้าครับ เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอเด้อครับ เอฟ ซี ทางแอดวิไลเขียนก่อนนะครับ เขียนกันสดๆเลยนะครับตอนนี้แอดวิไลอยู่ที่บ้านสวนนะครับ หกเก้าแปดเก้า แล้วก็ เก้าเก้าครับ มา เป็นงวดที่สิบสี่นะครับ เอฟ ซี งวดที่สิบสี่แล้วนะครับสำหรับเฮียตั้มนะครับ งวดที่สิบสี่ นะครับงวดที่สิบสี่ เดี๋ยวรอเด้อครับตอนนี้แอดวิไลกำลังเขียนอยู่ใจเย็นๆนะครับ งวดที่สิบสี่ อ้าวเฮียตั้มว่า กลับด้วยนะครับ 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 อืม นี่ครับ อ่ะเขียนแล้วแล้วครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอเด้อครับตอนนี้กำลังเขียน เขียนเสร็จแล้วสิแคปหน้าจอ อ่าเลขวิ่งเด่นไปที่สี่ครับ เนี่ยตามเด่นไปที่สี่ อ่าแนวทางครับ เด่นไปที่ หกสี่อ่ะเตรียมแคปหน้าจอครับ เพราะว่าแอดวิไลเขียนนะครับ อ่าถ่ายทำกันสดๆเขียนกันแบบสดๆอยู่กลางสวนยางเลยนะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับที่นี่แคปหน้าจอกัน อ่าครับเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ เอฟ ซี กันก่อนแดดสีซองนะครับ อ่าตัวหนังสืออาจแดดสีซองเนี่ยจักหน่อยเอาครับชัดเจน เขียนแล้วแล้วครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ ตอนนี้แอดวิไลอยู่ อ่าบ้านสวนนะครับเฮียตั้มครับ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นครับ อ่ามาฟังแอดวิไลอ่านทวนให้ฟังครับ วิ่ง สี่ กับ เก้า ครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ วิ่ง สี่ กับ เก้า อ่าแนวทางครับมี หก สี่ ครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง หก เก้า แปด เก้า ระเบิลครับ เก้า เก้า เป็นงวดที่ สิบสี่ แล้วนะครับ FC อ่าสำหรับเลขวิ่งเฮียตั้มเดินยาวมาแล้วก็ชุดประกบคู่งวดที่ผ่านมาครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง วิ่ง หนึ่ง กับ แปด เด่นไปที่ หนึ่ง นะครับ งวดนี้ครับวิ่ง สี่ กับ เก้า เด่นไปที่ สี่ นะครับเอา อ่าตัวเลขแนวทางครับชัดเจนบ่เนาะครับอ่าย้อนแสงแสงสะท้อนนะครับเอาเดี๋ยวปรับมุมให้อีกรอบหนึง เอาให้แคปหน้าจอกันตรงๆเลยนี่ครับ อ่าแนวทางตัวเลขของเฮียตั้มครับ อ่าสำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับรอสำนักใดนะครับกับคอมเมนต์มานะครับถ้าว่าอ่าทางแอดวิไลกับพยายามนะครับบ่ว่าสิเป็นเซียนเก่าเซียนใหม่ครับ รีบติดต่อครับให้ FC ตั้งแต่เนิ่นๆกันนะครับเพราะ ก็ถือว่า อ่ามื้อนี้ก็โชคดีนะครับเฮียตั้มได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ตั้งแต่เนิ่นๆกัน ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ห้าแค่นั้นเองนะครับ อ่าก็ถือว่าโชคดีนะครับอ่าแนวทางครับแคปหน้าจอ ครับเป็นที่เรียบร้อยของเฮียตั้มกันนะครับ อ่าตัวเลขแนวทางครับ มักชอบเฮาก็จังตามบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อครับ อ่าทางช่องเสนอเป็นแนวทางนะครับอ่าสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ แต่ละสำนัก เสนอเป็นแนวทางบ่มักบ่ชอบเฮาก็ ผ่านนะครับ มักชอบเฮาก็จังตามนี่ครับเป็นการทำงานของแอดวิไลนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ การทำคลิปสด นะครับบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างนะครับ อ่าของเฮียตั้มมาฝากมาตอนกันเสาร์นี้นะครับ ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้ อ่าครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของสวนยางนะครับทั้งแอดวิไลเองนะครับอาตอนนี้เอามาฝากมาตอนกันเลยเฮียตั้ม สุดท้ายนี้ให้ที่ทางช่องครับ อยู่ดีมีแห้งสุกๆมันๆครับกับแนวทางตัวเลขของเฮียตั้ม สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมเด้อครับเพราะว่าสำนักบางสำนักนะครับ มาคลิปเดียวแอดวิไลเคยย้ำอยู่ตลอดมาคลิปเดียว อย่าลืมนะครับอ่าเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ